โอ้ ขาดยา
เจ้าเป็นยังไงพง
เฮ้ยคนสิเป็นหยัง
<laughs>
เมียตีบ่
จะเป็นเอียง
เออลูกก่อนว่า
เอาคือนั่งเรียบร้อยใช่บัดนี้
เมียตี
โอ้ สร้างเปลี่ยนเนาะเอายางเลยครับผมมันเป็นธรรมชาติบ่มีสคริปต์บ่มีหยัง เอออันนี้โอ้อันนี้ผู้ยกป้ายครับ เอาเป็นหยังคือยังเรียบร้อยแต่ว่าหันขึ้นนอนไอเมฟอยู่
เฮ้ยเดินบ่าบอกเขาได้
ผัดตัดต่อยอีกแล้ว
ไปนั่งก็นั่งจังสีแต่ไหนแต่ไหน
บ่หน้าคือเหลืองแท้ไปไสมา
สิไปใส่เนาะ
หันว่าไปเที่ยวตราดเที่ยว
คนผิวนี้
บ่ ถึงแล้ววันที่หนึ่งสมบ่พอ
ยังไม่หาเบา
มันเป็นเหตุการณ์จังได๋ก็บอกให้ฟังเบิ่ง
ตีซอยเอาลงพี่ได้6
ฮะ
ห้ามเบ้าห้ามเบ้า
ล้าน
ฮะ
พี่ได้หกล้านน้องก็ได้ 6 ล้าน
ห้ามเบ้าห้ามจาคอยบ่เบ้า เรื่องนี้พงจะไม่พูด
คือว่าจั่งซั้นให้มันจบที่รุ่นนี้บ่
ให้มันจบที่รุ่นนี้
โอ้ อันทำความผิดหยังเหรอบางหันคืออัน ถือเขาตีเขาขาเขาเพ่นเอาคักแท้
บ่ได้ล่ะบ่มี
เฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยังมาโอ้
ว่าหันเฮ็ดว่าหันเป็นหยังซั่น
เปลี่ยนไว้ครับ
อุ้ยสิเป็นหยังเนาะว่าหั่นน่ะ
บ่
มาหันไว้หยังมาหัน
บ่มีเด้ล่ะ
คันจะว่าบักแซมเขาบ่ได้เสียคนละสี
อ้อ อืม คือจังเห็นอัปรูปไปเที่ยวตราดมาคือหน้าเหลืองกว่าเก่าบัดไปคือหน้าแดงอุ่นหุ่นอยู่บัดล้ำมาคือหน้าเหลืองซั่นดอก
ผู้เฒ่าเมื่อยรถ
วิ่งรถติเฮาขี่รถไกลก็วิ่งรถหน้ามันก็ต้องเหลืองต้องซีดธรรมดา
อืม วิ่งรถ
แม่น
คือบ่ขอยาเขียวเมียนั่นไป
เบิดติสิสั่งใหม่อยู่
บ่ บ่
สั่งก็ต้องรออีกหลายมื้ออยู่2-3 มื้อพุ่นดอก
บ่
ขายเมียของขาย
อ๋อ เมียก็วิ่งรถผัวก็วิ่งรถ
วิ่ง
วิ่งอยู่คือไปซั่นเอา
ไป
มากรถเนาะ
ความอยากไปมันหลายกว่าวิ่ง
บ่เออ
บอกก็ไปว่ามากรถ
เขาพาไปเที่ยวไสแล้วแน่อ้าย
โอ้ยไปนอนอยู่ตราดซื่อๆ
ไปนอนอยู่ตราด กลับไปนอนซื่อๆแล่นไปตายังไกลแท้
เที่ยวทะเล ก็อยากไปนอนไกลๆเบิ่งเป็นจั่งใด
อืมนอนผู้เดียวบ่
ผู้เดียว
โอ้ ขากมัน บ้านระดับสมพงษ์นอนผู้เดียวเป็นไปได้บ่
นอนผู้เดียวนั่นล่ะ
บ่ เป็นหยังคือแนมแบบนั้น
เนาะแนวเสือ
บ่
กินข้าวบ่แซ่บกินหน้าก็ได้
เห็นหน้าไผกินเอาบ่แซ่บ ซี้เบิ่งหน้าผู้ใด อ๋อ เห็นหน้าคือเบิดอารมณ์เนาะ
อันนี้คือบอกก็คือยามเที่ยงเด้
อืม กูสร้างเป็นแบบว่าเนาะ
บ่นอบ่แน่ดอกอย่ามาแนวนอนข่อย
เอา
เข็มขัดอีหยังผู้ชายเข็มขัดคือรู้
คือคันกับบ่ใส่คนยัง
อย่ามาหาถ่วงผู้ไทย
โอ้ย
มีหน้าที่อัน <laughs> มีหน้าที่เว้าไป
ทุเรศโพดเด้อ
บ่ทุเรศทุลังดอก
เออ โอ้ยแซมแซมแซม
แม่นหยัง
เดี๋ยวไปซอยเหลือเข็มขัดซอยข่อยแหน่
อย่าเว้าไปเรื่องอื่น
เรื่องนี้ละ
อืม
เข็มขัด
เข็มขัด
เข็มขัดแม็ก
โอ้ใส่แม็กคุณบ่
อืม
โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่
อยู่ใส่
ใส่ตัวอื่นบ่ได้
บ่
คันขึ้นมาโลด
ขั้น
โอ
เป็นท่า
คันโลด
้ยมันคันค่ายโลด
ว่าจะพายังไม่เสียเซ็น
คันเข้ามา
บ่
อร่อยนี่อยู่
ใส่ยังดีใส่ดีเป็นได้
เรียนอนุบาล
แซม
เฮ้ยละไข่
ถอดออกคือเก่า
คันพาไปซื้อเพราะว่าบ่มักสีนี่เว้ยเด้
บ่เอาบ่เอา
อืม บ่มักสีนี่มันบ่เข้าทาง
แล้วก็เลือกมืออีกบัดนี้
อือ
ไล่มือไล่เว้นว่า
เออต้องออกมื้อใดโอ้ซื้อเข็มขัดต้องมีฤกษ์มีเว้นอีก
เออ แม่
โอ้ยโพดไปดอกเว้ย
บ่ได้ใจ
อืม
ขอไปนำดีๆเดี๋ยวรถแหละ
อืม แม่นอยู่บ่
เออ บ่มันมีหูไปเบิ่งซื่อๆมันมีอันนั้นอยู่
มีหยัง
มันเป็นแม็กช็อป
โอ้ฮู้จังฮอดแม็กช็อป ไปกินข้าวไสมื้อนี้
บ่กินมันกินแล้วแล้ว
คือภาษาสมัยกิน
บ่สั่งอีกบ่แซลมอนโอ้ยยังบ่ฮอด4 เดือนเนาะ
อิ่มซัมเมอร์ที่
บ่ยจงไว้ซะก่อนซะมันน่ะ
แซลมอนว่า
อีก4 เดือนพอกันโลด
4 เดือนกินเทื่อหนึ่ง คักมัน อืม
ไปทะเลยังบ่ได้กินนะ
ไปกินหยังซั่น
กินปลาหมึก
ไปทะเลไปกิน
บ่กินปลาหมึกพุ่นบ่
เฮ้ยบ่ธรรมดา
ไปกิน
ปลาหมึกแท้อยู่ตัว
แล้ว
หอย
บ่ปลาหมึกไปจากในเมืองอุบลตัว
ของแท้ของแท้นี่แหล้วเนาะ
โอ้ กินหลายปานใดแล้ว
ห่วย บ่ต้องเว้าถึงดอกบ่ได้ไปฮอดปานนั้น
แน่ บ่
ของฟรี
อืม ไว้นั่งจนเขาร้านเขาปิดน่ะเขาบุฟเฟ่ต์นั่น
ไปฮอดไสเกาะ
จันทบุรีตราดเขาก็มีขายเห็มเห็มปูไข่ดอง
บ่มีหยังเกาะ ไปเจ้าสั่งเพิ่นบ่
สั่ง
โอ้ย
สั่งเพิ่นบ่ได้มาเลย
สิได้หยังมันบ่มี
มึงสั่งขี้มูกหรือเปล่า
มันบ่มี
โอ้ย
มันบ่มีอยู่จันทบุรีบ่มีปูไข่ดอง
ซ้ำไอ้สั่งไอ้พงซ้ำสั่งขี้มูกใส่ถ้วยป่นแล้ว
เออ
อืม
มันย่ำเราสั่งเฮาเราหาหอดหลักฐานไปให้เบิ่งพร้อม
เออ อืม อันไอ้หยังก่ออัน
ที่ Google
น้ำปลาเป่าฮื้อ
เออน้ำตาสั่งน้ำปลาเป่าฮื้อ
เออน้ำปลาเป่าฮื้อเด้อ เออเจ้าแจ็คอยู่บ่4 ขวดนะ4 ขวดนั่น
เออ
สัมพอเรารวยเนาะเรากินแต่น้ำตาเป่าฮื้อ
เออบักจี้ขวดหิวมาน้ำมันบ่แท้ขายอยู่นี่นี่
อืม สัมพ่อสัมพ่อโอ้ย
เออ
โอ้ย
น้ำปลาเป่าฮื้อมันน้ำเฮา
เจ้าเห็นบ่นี่ตัวอย่างมันมาเบิ่งก่อยเสื้อให้เบิ่งนี่มาเบิ่งเพิ่นว่า4 ขวดร้อยน่ะนะกินเนี่ยมันกินเดี๋ยวนี้อุปอกแซ่บเด้
ข่อยบ่จักปูไข่ดองข่อยบ่จักมันเป็นแบบใด
เอ้าปากบ่มีถามเขาซั่นบ่
ปูไข่ดองข่อยบ่จักมันเป็นแบบใด
โอ้
ก็มัน
จันทบุรีบ่มีปูไข่ดองโอ้ย
จันทบุรีสิมีปูไข่ดอก
มีตัวเนาะ
คืนซื้อลือซ่าเมืองปูไข่อ้ายเอ่ย
อืม
เมืองเขาอ้ายเมืองเขา
นี่เขาบอกให้ฟัง
โอ้ย
โอ้ย
บ่จักถามบ่บ่เอาปากไปนำซั่นบ่
ขนาดทุเรียนยังบ่มีเลย
เอาแต่ลิ้นน่ะบ่ไปปากบ่เอาไปซั่นบ่
จันทบุรีบ่มีมังคุเรียน
บ่มีมัน
เฮ้ยพง
เบิดสุดมัน
ไปเที่ยวรอบนี้เอาแต่ลิ้นน่ะบ่ไปปากบ่เอาไปบ่ ฮะ
เอาไปอยู่ไปแต่ห้องเพลง
บางงอกกับบ่มีบ่อ้าย
อืมบ่ ลิ้นเอาไปหยังบัดนี้ลิ้นนั่น
บ่ไปมันคือหลายแต่เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่
ฮะ
ฮะ
ลิ้นเอาไปเฮ็ดหยังลิ้นนั่น
ลิ้นก็ไว้แต่เลียหั่นตัวเนาะ
เลียแบบใด
เลียปากนี่ที่มาปากแห้ง
หมุนไปได้อีก
โอ้หาทางไปจังได๋เนาะ โอ้ เป็นโรคปากแห้งซั่นบ่
เออ
ฮะ
นั่นนี่มันแห้งมันได้กิน
สิไปไสเจ้านี่
จะไปใส่
บ่อยาก ไปเห็นงานตัวเนาะ
บ่
ไม่ไปพักเที่ยง
งานจังไดนี่เที่ยงแล้วเจ้าเบิ่งนาฬิกาข่อยนี่
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
พักเที่ยงค่ะ
นี่เที่ยงเลยเด้นี่
โอ้ยข่อยบ่มีวันข่อยบ่มีได้อยู่เด้ข่อยมันคนขยันเนาะ
โอ้เจ้าผู้ซอยเนาะ
โอ้ ย
โอ้เพิ่นเป็นผู้ซอยเนาะครับผม
โอ้
พี่น้องพุ่น
ผู้ซอยหัวหน้า
แต่งตัวกูว่ารัฐมนตรี โอ้ย พุ่น ไปโชคดีอ้ายเดี๋ยวบอกกันได้คลิปต่อไป
ครับ ไปสอนนี่
สวัสดี
ไปแล้วครับผมลองจ้องลองจ้องไปแล้วครับผม โอ้ยผล กูวามสีจันวีสี